สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนี้เนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาใส่ตุ่มปลาไหลครับ กับเหยื่อหอยเชอรี่ที่เฮาหมักไว้2มื้อที่แล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าเหยื่อที่เฮาหมักไว้มันสิเป็นจั่งใดครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อที่เฮาหมักไว้เนาะครับ กับตุ่ม 10 หลังครับ กับไม้แบบนี้ครับ เป็นไม้ทุ่งนานะครับ เป็นไม้แบบเก่าครับ มื้อนี้เอามาแค่ 10 หลังครับ เหยื่อมันบ่หลายเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อเนาะพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดครับ นี่เนาะครับ หมักไว้ 2 มื้อเนาะครับนี่ กลิ่นนี่เหม็นแฮงครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปใส่ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีใส่กันครับ เดี๋ยวเราย่างไปพู้น หม่องเถียงพู้นครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง เฮาก็ย่างมาฮอดไม้นี่เนาะครับ ที่เฮาสิใส่ นี่ครับ หลังแรกก็ใส่หม่องนี้แหละครับ แจ้นี่ครับ ไม้สวยอยู่ครับพี่น้อง มาครับ เฮามาใส่เหยื่อกันครับ นี่แหละครับ เหยื่อที่หมักไว้เนาะครับ มีสามอย่าง มีหอย มีไข่ มีกะปิครับ นี่ครับ กินแลงครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง เอาน้ำมันใส่นำแน่เด้อครับ เพราะมันเหม็นๆ นี่ครับ ไปครับ ไปใส่ครับ แจ้นี้เลยเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมแบกยางมา นี่ครับพี่น้อง แล้วละครับหลังแรก ไปครับ ไปหลังที่สอง พู้นไปแจ้พู้นครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังแรกวันหนึ่งผมย้ายมาใส่หม่องนี้เนาะครับ นี่ครับ ผมย้ายมาใส่หม่องนี้ ย้ายจากแจ้นั้นมาครับ หม่องคุตังแล้วเนาะครับ พู้นย้ายจากแจ้นั้นมาครับ ย้ายมาใส่หม่องนี้นะครับ หม่องนั้นน้ำมันแห้งครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง หลังที่สองหม่องนี้เนาะครับ ถัดจากพุ้นมาประมาณ 10-20 เมตรนี่แหละครับ อันนี้ผมก็ใส่เหยื่อเนาะครับ ใส่เหยื่อแล้วเราก็เสียบลงไปเลยครับ แบกๆ ทางหน้าออกให้มันดีๆ นะครับ เสียบลงไป เอาหญ้าปกเทิงๆ ไว้ครับ กดลงอย่าให้มันลอยนะครับ นี่ หาของโปกข้างๆ มันครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันที่สอง ไปครับ ไปหลังที่สามแจ้พุ้นครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังที่สามหม่องนี้เนาะครับ นี่หม่องผมยืนเนาะครับ ถัดจากนั้นมา 10-20 เมตรเลยครับ ผมใส่เรียงกันมาสามหลังเลยเนาะครับ อันนี้ผมใส่เหยื่อแล้วเหมือนกันครับ เสียบลงไปเลยครับ หญ้าปกครับพี่น้อง หญ้าปกดีๆ นะครับ เดี๋ยวระวังคนมาเห็น วิธีการเวลาเราใส่นะครับ นะครับ แล้วล่ะครับ หลังที่สาม ไปบัดนี้ผมสิขออนุญาตใส่ไปก่อนเลยเนาะครับ เหลืออีกเจ็ดหลังนะครับพี่น้อง ครับ ผมสิใส่ให้มันครบ ให้มันหมดก่อนครับ อย่ามันค่ำ เดี๋ยวมื้อเช้าเราค่อยมาลุ้นนำกันนะครับ ไปครับ มาครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมสิพามายามตุ่มปลาไหลเนาะครับ ที่ใส่ไว้เมื่อวาน 10 หลังครับ มาครับ ไปเบิ่งหลังแรกครับ ว่ามันสิเข้าบ่ครับ หลังแรกใส่ไว้หม่องนี้เนาะครับ หญ้าปกไว้เนาะครับนี่ มาครับ เบิ่งหลังแรก อู้ สีหนักๆ สีดินๆ อู้ เข้าอยู่ได้ครับนี่ สองตัวได้ครับนี่ สองตัวได้ครับพี่น้อง หลังแรก เอาละครับ หมานละครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สองครับ มาครับ หลังที่สองครับ เริ่มแจ้งแล้วเนาะครับ ตะเว็นก็สิเริ่มขึ้นละ มาเบิ่งหลังที่สองพี่น้อง บ่เข้าครับ หลังที่สอง ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สาม มาครับ หลังที่สามแจนี่นะครับนี่ เบิ่งครับ มิดอิ่มซิมพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สี่ ไปครับ หลังที่สี่หม่องนี้เนาะครับ นี่ครับ หญ้าปกไว้อยู่ครับ คือบ่เนาะพี่น้อง บ่เข้าครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่ห้าครับ มาครับพี่น้อง หลังที่ห้าหม่องนี้เนาะครับ มาเบิ่งกันครับว่ามันสิเข้าบ่ บ่เข้าครับ เดี๋ยวบัดนี้หลังใดที่ถืกผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ เหลืออยู่สี่หลังครับ หลังบ่ถืกก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งกันครับ เหลืออยู่ห้าหลังเนาะครับ ไปเบิ่งครับ มาครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วเนาะครับ หม่องนี้ หลังที่ 10 ครับ มาเบิ่งครับ มันสิเข้าบ่พี่น้อง บ่เข้าครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดอยู่เฮือนเนาะครับ ว่ามันได้จักโต มันก็น่าสิได้สองโตเลยพี่น้อง เข้าหลังแรกสองโตเลยครับ ไปครับ ไปสรุปยอดอยู่เฮือนครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง ผมก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมสิเทให้เบิ่งเนาะครับ ว่ามันได้จักโต มาสรุปยอดกันครับ กะพี่น้องก็สิเห็นแล้วเนาะครับ ว่ามันได้สองโตหลังแรกเนาะครับ ว่าแต่สิแหกหมานบ่หมานซ้ำครับ ถืกหลังแรกสองโตเนาะพี่น้อง มาครับ ผมสิเทให้เบิ่งเนาะครับ นี่หลังนี้เนาะครับ หลังเดียวเข้าสองโต เดี๋ยวผมสิเทให้เบิ่งนะครับ โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับ แต่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ผัดเผ็ดใส่บักเขือหลายๆ เนาะครับ ส่ำนี้ <laughs> พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง 10 หลัง ถืกหลังเดียวเข้าสองโตเนาะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ